สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ วันตอนนี้นะคะเรามาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะคะ เราก็มาพักขานะคะ พักขาก่อนเมื่อยเท้านะคะ แล้วก็มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านข้าวแกงสันทมาศนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะมีกล้องใช่ไหมกล้องกล้องส่องดู
กล้องส่องทางไกล
กล้องส่องทางไกลดูดู
ดิจิตอล
ดูทิวทัศน์นะคะ เป็นดิจิตอลใช่ไหมกำลังถ่ายดูนะคะว่า เห็นอะไรบ้างเห็นวิวอะไรบ้างนะคะ ทางนู้นนะคะ ทางนู้นภูเขาลูกนู้นนะคะ ก็เราต้องหยอดเหรียญนะคะเพื่อนๆ หยอดเหรียญเข้าไปสิบบาทนะคะ จึงจะส่องดูได้นะคะ เห็นอะไรบ้าง
รีสอร์ทเนาะ
มีรีสอร์ทด้วยเหรอ เห็นรีสอร์ทด้วยเหรอ
โอ้
นี่นะคะคือตู้กล้องส่องทางไกลนะคะ เป็นกล้องดิจิตอลใช่ไหม ก็มีให้บริการนะคะ หยอดลงไปนะคะ หยอดเหรียญลงไปสิบบาท
แค่หนึ่งนาที
สามนาที
เวลาเท่าไหร่นะสามนาที
สิบบาทเลยสามนาที
อ่าได้สิบ สิบบาทได้สามนาทีค่ะ เวลาระยะเวลาส่องสามนาทีนะคะ มีรีสอร์ทด้วยเหรอ
อะไรไม่รู้เป็นวัดหรือเป็นรีสอร์ทท่องเที่ยวหมดแล้ว
สามนาทีหมดแล้วใช่ไหม
อืมเคยแล้ว
เห็นวัด เห็นรีสอร์ท
อยู่เขานู่นนะเขา
ตรงไหนอ่ะ
เขานู่น
ลูกนู้นใช่ไหม เขาทางนู้นนะคะ ถ้าส่องดูก็จะเห็นเนาะ
หมดแล้ว
นี่นะคะ กล้องส่องดูนะคะ แป๊บเดียวเองสามนาทีนะ ก็มีบริการนะคะ มีบริการเนาะ อันไหนที่ได้เงินนะคะ เขาก็มีบริการนะคะ
โทรศัพท์
อากาศร่มรื่น
กล้อง
ดีค่ะ ร่มรื่นดีนะคะ แต่แดดออกนะคะ แดดออกแต่ก็อยู่ในร่มก็เย็นสบายค่ะ คนก็มาใช้บริการเรื่อยๆนะคะ ร้านอาหารนะคะร้านอาหารข้าวแกงสันทมาศค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ห้าสิบบาท คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ โดยไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ